3 เคล็ดลับอุดทรัพย์รั่ว ใครรู้ตัวว่าเก็บเงินไม่อยู่ทำตามแล้วปังแน่ ถ้าใครกำลังเจอปัญหาเก็บเงินปุ๊บเงินหล่นออกจากกระเป๋าทันที กระเป๋าเงินเหมือนมีเซ็นเซอร์ พอเงินเข้าก็ต้องมีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไปทันที ปวดใจปวดตับจริงๆนะครับ แต่ขอให้คุณใจร่มๆเข้าไว้ เพราะวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับการอุดทรัพย์รั่วที่ทุกคนสามารถใช้ได้ รับรองว่าทำตามวิธีนี้แน่นอน เรามาเริ่มกันเลย เคล็ดลับที่ 1 สกัดเงินรั่วไหลด้วยการจัดบ้าน บอกเลยนะครับว่าเรื่องบ้านนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าบ้านเป็นสถานที่ที่เราอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นบ้านเลยส่งผลกับตัวคุณอย่างมากๆ อย่างแรกเลยคุณอยากจะสังเกตในบ้านของคุณนั้นก็คือ บ้านของคุณมีรอยแตกรอยร้าวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าบ้านคุณมีรอยแตกรอยร้าวนั้น จะหมายความว่าคนที่อยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้น จะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายตลอด เวลาจ่ายทีก็จะจ่ายแบบ non stop รู้แบบนี้แล้วถ้ามีรอยร้าวแตกอีกแล้วก็ต้องรีบแก้ไขนะครับ อีกเรื่องคือบ้านคุณรกหรือเปล่า จริงๆแล้วบ้านรกไม่ได้ส่งผลในเรื่องของดวงกระเป๋าเงินรั่วโดยตรง แต่ส่งผลทำให้โชคลาภนั้นไม่ค่อยมีเข้ามา เหมือนมีเงินอยู่ตรงหน้า แต่ก็ขวางเอาไว้ไม่ได้ ขอให้แนะนำให้คุณจัดบ้านใหม่อะไรที่ไม่ใช่ก็เอาไปบริจาค ถ้าบ้านโล่งบ้านสะอาดก็จะทำให้โชคลาภไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง เคล็ดลับที่ 2 การแก้เคล็ดด้วยการเสริมดวงตามราศี แน่นอนว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงในเรื่องของการแก้เงินก็มีวิธีที่ต่างออกไป ราศีเมษนะครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ เช่นการบริจาคเงินช่วยเหลือตามมูลนิธิสัตว์นะครับ ราศีพฤษภทำบุญถวายสังฆทานของใช้ ราศีเมถุนทำบุญที่เกี่ยวกับอาหารการกิน ราศีกรกฎทำบุญเกี่ยวกับน้ำราศีสิงห์ทำบุญด้วยแสงสว่าง ราศีกันทำบุญไหว้พระประจำวันเกิด ราศีตุลทำบุญถวายไตรจีวร ราศีพิจิกทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนพิการ ราศีธนูทำเกี่ยวกับการศึกษา ราศีมังกรทำบุญตามวัดเก่าๆ วัดเล็กๆ ราศีกุมทำบุญสวดมนต์บ่อยๆ โดยเฉพาะคาถาบทสวดมหาจักรพรรดิจะเป็นการเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีราศีมีนควรหาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิ เคล็ดลับที่ 3 แก้เคล็ดด้วยกระเป๋ารั่วโดยตรง การบริหารจัดการด้านการเงินนั้นเป็นสิ่งสำคัญ คนที่ดวงกระเป๋าเงินรั่วนั้น เหมือนมีปัญหาเรื่องดวงที่จะมีเงินอยู่กับตัวไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณควรเก็บเงินให้ห่างตัว และหมั่นทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ หรือว่าผู้ด้อยโอกาสผู้ขาดทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิต ก็จะเป็นการแก้เคล็ดเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี เอาละครับคำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าราศีกรกฎควรทำบุญกับอะไรนะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม